กูไม่เอากูไม่อยากเป็นกูไม่อยากวิ่งไล่จับอย่า
โอ้สมพร ไม่เป็นจริงๆนะ
แมวกู
นี่ไง
โอเค
ไอ้เหี้ย
มีคนไป
โอเค
นั้น
แล้วอ๋อ
อย่า
เราต้องมาซ่อนด้วยกันเว้ยเราต้องมาซ่อนด้วยกัน
อืม
ตามมาตามมาตาม
ตายยกที่ไม่ ตอนด้วยกันตายหมดไอ้
พี่
<laughs>
ไม่ตายหรอก
นี่จอ
อุ้ยเป็ดโคตรน่ารักเลยอ่ะดูดิ
มาซ่อน
พี่เติ้ลเขาบอกว่าที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะพี่
ดูโคตร เนี่ย
งั้นมึงก็ไปเหยียบบนหัวคนเป็นดิ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ
แย่อะไร
พี่แมวโขพี่แมวโขพี่แมว
พี่แมวพี่แมว
ไอ้เอ้ยแล้วกูใส่ของมีเอฟ
อ้าว
เชี่ย
เฟกต์กันดิแม่งเอ้ย
กูอยู่ชั้นล่างพี่อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
หาได้ชัดเจนแน่นอน
ไม่เป็นไรตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็ได้
โอ้มันเดินมาแล้วมันเดินมา
เฮ้ย
โคตร
แล้ว
มึงอย่าเดินมาทางนี้
วุ่นวายเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันอะใบ้หน่อยใบ้หน่อยอยู่ไหนกันอะจะได้
มันเดิน
เฮ้ยพี่
ไปหา
กูอยู่ตรงขวดอะ
มันผมแล้วพี่มันเดินใกล้ๆผมแล้วเนี่ยมันมา
เนี่ย ตรง
ขวดเขียวอะ
ใกล้ๆแล้วเนี่ย
ที่คนเป็นแม่งกำลังเดินมาหาอยู่เนี่ย
ขวดเขียวใช่ไหมเห็นใครเห็น
เฮ้ยคนเป็นมันขึ้นมาแล้วคนเป็นมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยคนเป็นมันขึ้นมาไอ้
มันก็ ไอ้มึงไปไกลๆเออ
ดัง
พวกเรา
เอออย่า
มาแล้ว
รอดแล้วแหละพวกเรารอดแล้วแหละ
มาแถวนี้
easy win ว่ะตอนนี้
ไม่พี่
มึงอย่ามาอยู่ใกล้ๆกับ
รอดแต่ผมไม่รอดนี่แหละพี่ผมอยู่ชั้นน้ำยาเนี่ยอยู่ชั้นน้ำข้างล่างพี่อ่ะเฮ้ยเห็นปะ
กู
มันวิ่งมาว่ะฟุกชิบหายแล้วกูซ่อนกัน
ฮะมันอยู่ชั้นน้ำเหรอไหน
มันวิ่งมาหาผมนี่แหละพี่
เอาจอมึง <laughs> จอ
มันเห็นแล้วน่ะ
อันนี้ไง
แมวมันอยู่ตรงตู้น้ำอ่ะเราทำไงดี
เออตู้น้ำโค้ก
เออว่ะเอาอยู่ตรงเดียวเราเลยนี่หว่าชิบหายแล้วกูก็ยืนมองมันนะ
อ้าว
ตายแน่
อ้าว
มันก็มองอยู่ผมเนี่ย
ตายแน่ตายแน่
ไม่ตายหรอกมันไม่เห็นพวกเราหรอกมันไม่เห็นพวกเราก็แล้วกูมันกระโดดใหญ่เลยดูดิ
มึงตายแน่
วิ่งเฉยๆมึงตายนะ
จอ
จอมึงอย่าล่อมานะจอ
ไอ้จอ
อย่านะ
เฮ้ยมันไม่รอด เรียบร้อยจอ
ตายแน่ไอ้จอไอ้
ไอ้จอไอ้
อ้าว
อ๋ออ๋อ
มึงอย่ามา
อ๋ออ๋ออะไรวะอ๋อ
เอาติดคือเอาติดคือ มึงติดคือแล้วไอ้
ฆาตกร
ไอ้จอไอ้จอ
เรียบร้อย
จอมึงไม่ไหวแน่
มึ งอย่ามา
เรียบร้อย
รอไปหาพี่เติ้ลไอ้เก้อ <laughs> มึงตายไอ้เออตาย double kill โอ้โห
พี่ต้าสองผมดิพี่ต้าสองผมดิ พี่ต้าสองผมดิ
easy กูขับ
ถ้ากูเป็นกูจะ target มึงคนแรกเลย
พี่หีก็ยังอยู่
พี่เติ้ลไปด้วยดิพี่เติ้ลนะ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 
ไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันดีกว่า
รีตัวก่อนแม่งเอ้ย
เออผม
รอ
เฮ้ยกูอยากเป็นน่ะกูอยากเป็นน่ะ
โอ้ยเหี้ยเวิร์กช็อปแล้ว อย่า
ถึงตอนปากนะ
กูอย่าไปกูไม่ชอบหาไอ้เหี้ยอย่า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กูกูไม่อยากหากูไม่ชอบหาแต่เด็ก
อย่าแบอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
เฮ้ย
โอ้้ย
แย่นะ
โอ้ยที่นี่
เติ้ลไปด้วยกันปะ
บ้า
เหมือนเกมที่นี่ไม่อัปเดตเลยอ่ะ
ไปพี่เต้นไปด้วยกัน
มึงไม่ต้องเสลอไปกับกูเลยไอ้จอ
มาไปไหนไปด้วยกันครับ
กูเข็ดกับมึงรอบที่แล้วแล้ว
ไปไหนไป
เห็นมึงหมดอ่ะ
โอ้โห
ขอไปด้วยนะครับ
โอ้โหแม่งตามกันมา3คนแม่งเอ้ยเจอทิ้งหมดตี้นะ
ขอไปด้วยนะครับ
อุ้ย
มึง
ขอไป
เฮ้ยเป็ดน้อยน่ารักกว่าพี่เป็ดน้อย
เจอทิ้งหมดตี้นะมึงโอ้ย
โอ้ยนั่นมันใครมันตามกูเต็มเลยเนี่ยออกไป
กูตามใครไม่รู้อยู่เนี่ย
โอ้ แม่งเดินตามกูเต็มเลย
พี่ เฮ้ย
บาจีเข้ามา
พี่เติ้ลถังสีกระโดดตรงถังสีพี่พี่เติ้ล อ่ะ
ทางสีเหรอ
พี่เติ้ลหลบถังสีพี่หลบตรงถังสีพี่ตรงนั้นมันเห็น
เฮ้ยมันเห็นกูไอ้กูกลัวกูแตกอ่ะกลัวกูแตก
โอ้โหกูเห็นฆาตกรอยู่ตรงนู้น
โอ้ยพี่มันเห็นผมพี่มันเห็นผม
เอ้ยกูเห็นคนเป็น
ได้เลย
มันเห็นผม
อยู่ตรงนู้นแม่งพูด หลงอันละ
คนเป็นตัวมันจะเรืองแสงเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่คนเป็นมันจะมีเอฟเฟกต์
ใช่
แสดงว่ามันไม่เห็นกูเฮ้ยฟุกอย่าวิ่งมานี่
เห็นผมพี่เห็นผมเห็นผม
ฟุกบาจิมึงอย่าวิ่งมานี่
อู้อย่ามาอยู่แถว
มึงอย่าวิ่งมามึงอย่าวิ่งมาไอ้ฟุก
เอาแตกหนึ่ง
ไอ้ฟุกอย่าวิ่งมา
มันฆ่ากูไม่ได้หรอกใครรู้ที่แอลของกูแม่งโคตร
อ้าวแกมแล้วมันเห็นมึงนะ
ฆ่ากูไม่ได้
ใช่ไง
อ่ะ <laughs> กระโดดไม่ได้
โง่เลย ไม่เป็น
เอามาแล้วมาแล้ว
มึงดูด้านล่างสีฟ้าพี่เติ้ล
ตายพี่แมวตายพี่แมว
เดี๋ยวมึงดูนะ
โอ้โหฆาตกรแม่ง
ตาย เอาฆาตกรสิ
ไอ้แกแม่งจุกว่ะ
พี่เติ้ลดูนะด้านล่างสีฟ้าด้านซ้ายของฆาตกร
พี่แมวอย่ามาครับผมพี่
เห็นไหมเห็นไหม ด้านล่างสีฟ้าด้านซ้ายของฆาตกรนะมึงเห็นสิ
โอ้โห
พี่โกงไง
โอ้โห
คนที่โกงเลย
มึง
มึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมกูบอกเลย
คนที่โกงเลย
กูโคตรเก่งเลยกูโคตรเก่งกูโคตรเก่ง
ไอ้โกงชิบหาย
มึงอย่าวิ่งมามึงอย่าพากันวิ่งมานี่
มีใครทำได้ไหมกูบ้าง
ชิปแม่งอยู่แถวแถวกูแล้วไอ้
เฮ้ยอยู่ไหนหรอครับอยู่ไหนหรอครับอยากรู้จังไปด้วยดิ
อ๋อเออแม่
มา
งไปห่างจากกูแล้ว
เข้ามาอยู่กับกูมาพี่แมวเข้ามาอยู่กับกูเร็ว
เฮ้ยกูวิ่งหาแต่ฆาตกรอ่ะมึงอะ
บาจีรอบมาหากูเร็วโอ้ให้มันฆ่ากูดิ
ผมจะรอฆาตกรมาเว้ยผมจะรอฆาตกรมาเว้ย
โอ้
โคตรนัวเลย
หนัวจริง
ฆาตกรมานะมึงไม่เห็นกูอะ
สเปกเตตฆาตกรดิ
ฆาตกรมึงไม่เห็นกูนะมึงสาบานนะมึงไม่เห็นกูอะ
ใครจะฆ่ากูได้วะเอาจริงๆนะนอกจากตัวเล็กมันกู
ไอ้ฟุกเล่นงี้กูก็ต้องเอาตามดิตัวที่เล็กที่สุดของกู
โอ้โกงโกงพวกมึงโกงเล่นลิ้นจับ เฮ้ย yo yo what's up man อยู่นี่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  yo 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 yo
แล้ว
เล่นนี่ยังไงวะถ้า
กูลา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 ผมเหลือเว้ย
มันจะมีเอ้าของมึงมันไม่ขึ้นเหรอ
กูไม่รู้ว่าท่ามันเล่นไงอะดิ
กดไป เอาไว้หลอกล่อฆาตกรไงไอ้ท่าน่ะ
กูอยากได้ด้านเดิมอะ
เอาอีกแล้ว
อย่าแยกกูเลยกูไม่
เฮ้ยกูอยากเป็นนะอยากลองเป็นบ้างอ่ะ
โอ้โหโอกาสที่กูเป็น 10% เนี่ย
ไอ้นี่แต่งตัว เอาบาจี
บาจิเป็น
บาจีเป็นเหรอลูกบาจีเป็นเหรอน้องน้องเป็นเหรอ
เอา
น้องเป็นเหรอน้อง
กูไปหาที่บักแบบกูไม่อยู่แล้วกูไปหาที่บัก
พวกเราโคตร
พี่
คนขี้โกงเลย จูจูไอ้จูจูไอ้อย่ากดนะอย่ากดอะไรทั้งนั้นนะ
ได
ไอ้
้
มันมาเราหมดตีเลยนะ
เออ
ไม่ได้มองกล้องสูงได้กล้องสูงได้
เห็นอะไรบางอย่าง
จูจูไอ้จูจูไอ้
เอาใครล่วง
ใครวะใครวะใคร
พี่จ๋าไปไหนพี่พี่จ๋ามานี่พี่
โอ้โอ
ย้ายมันย้ายไม่ย้ายพี่มันจะได้ไม่เห็นเรา
ไอพี่ ไอพี่มึงจะยิงดิเฮ้ยไปไหน
ไม่รู้
เขาเรียกว่าออกเกมหนีออกเกมหนีแม่ง
โอ
เกม้หนีเลยเหรอ
ย จอมึงออกเกมหนีเลย มึงนี่ลงทุนจริงนะ
การ เขาเรียกว่าการแก้ปัญหาปลายเหตุแบบ
ไอ้แล้วเราอยู่ตรงนี้มันคาดไม่ถึงหรอกว่าเราอยู่นี่อ่ะ
เออพวกมึงแม่งคาดถึงหรอกมึงอะกากมาก
ใช่เข็มขัดสั้นไง
ฮะ
ผมเจอบุคคลปริศนาว่ะพี่
เข็มขัดซ่อนเลยนะ
เขากำลังไป
เข็มขัดสั้น คาดไม่ถึง เหี้ยขอบตามึงทำนะพี่เติ้ลตัวมึงอะ
ไอ้มาที่หันหลังมาที่หันหลังมา
ฮะ
ผม
ไอ้บอก
ที่นอนปะเนี่ย
ตากับพี่
ขอบตาดำที่ไหน
ไอ้เหี้ยที่หันหลังมันอยู่ด้านหลัง
มึงมองมาข้างหลัง
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งดุกดิกชิบหายเลยดูแต่ละตัวดิ
อ๋อกดตัวที กูรู้แล้วกดตัวทีเพื่อใช้อีโมด
อ๋อสาม
โอเค
ใช่
ปูนไปไหน
ตอนนี้แม่งต่างคนอ่ะแม่งไม่
เอ้ย
กูกำลังจะพูดเลยต่างคนต่างแยกไอ้แม่งตามกูมันมาอีกแล้ว
ไงก็อยากมีแบบก็อยากแบบอยู่กับพี่ไง
อ๋ออ๋อล่ะอ๋อล่ะอ๋อ
อ๋ออ๋อเหรอ
ใจ
ล่ะ
อ๋อเหรอ
นักกีฬา
อ๋อล่ะ
ได้ไปที่ไหน พี่ผมยังไม่ตายนะพี่
จุดจุ๊กในรูสนุกโคตรกวนตีนเลย
ผมยังไม่ตายนะพี่ผมอยู่ตรงจักรยาน
แตก
จอ
แม่งเอ้ย
กูป้าจอ
พี่ผมร่วง
จอมึงเห็นกูป่ะ
ผมร่วง ผมร่วงสงสัยเป็นมะเร็งแน่เลยจอดี้
จอ
ผมร่วงกินโรตีเยอะ
ไอ้เหี้ยจอเนี่ย
กูไม่เห็นมัน
จอเห็นผมพี่ ชิบหายมันเห็นผมเลย
เฮ้ยใครแม่งร่วงมาเนี่ย
เอาแล้ว
เห็นผมแล้วพี่
เอาแล้วมาจิสู้ชีวิตแล้วเอาแล้ว
อ๋อไม่ ไปตรงจักรยานแล้วมาจีด ดูมันกระโดด
ดู
ไอ้และไอ้คนหาแม่งมี skill ติดตัวนะกูไม่เห็นใครใช้เลย
แตก
ดูมัน
ดูไอ้จอ
เยี่ยมอย่างเยี่ยเลย
อ้าวไอ้จอ อ้าวฆาตกร
เก้าวิ
สู้ชีวิตครับ
ไม่ ไม่
เอื้อแตก โมเมนต์โคตรจริง
นะแบบพูดไปพูด
กูเป็นแน่กูเป็นแน่อ้าว
เลย ไม่เลยละเลยละไม่
อ่ะ จอ
ไอ้จอไม่เป็นจริงพี่
ตอนนี้บอก
จริง
เรียบร้อย
แม่ง
หวาน
หวานแล้วไอ้
สตาร์ทเกม
พี่
ใครวะ
เมื่อกี้เบคอนสละชีวิตว่ะ
อ๋อดูจอดี้ไม่ได้วะ
โอ้
เรียบร้อย เรียบร้อย แฮกเกอร์ยัน
ก็ ไอ้
แล้ว
โคตรอะไรอีกแม่งเข้ามาแบบนี้
อย่าโดน
เห็นกูหรอกตอนนี้ไม่เห็นกูหรอกกูอ้วน
เออจอมึงเห็น
โอ้แย่มาก
อุ้ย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 สองคนนี้เขาทำอะไรกันนะอุ้ยอุ้ย
กูหรอก
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นกันแล้วอ่ะมันขึ้นกันแล้วอ่ะโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้อะไรเมื่อกี้กำลังสนุกเลยเนอะ
แอบพี่ลองดูดีๆดิผมแอบที่ไหนอะ
เห็นกูแล้วแหละจอไม่ต้องมายืนตรงนี้
อ่า
เฮ้ยมันโปรป่าวะมันโปรแน่เลยอ่ะ
เออ
เอา
พี่ลอง
อะ
อ้าว
วาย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 ฟุกนี่ไงเราได้ที่สิงสถิตแล้ว
เจอโปร มึงเล่น สกีบอส
ไอ้บาจิแม่งผลักกูไอ้
โอ้ยแม่งมีคนแย่งคอยต่อหน้ากูเลย
เล่นแย่ง
คอยใจเย็นคอย
แล้วพักเล่นไปเล่นแบบนี้ไปเล่นแบบนี้ไหมสักพักกูโดนแบน
เฮ้ยนี่ไงกูเข้าได้แล้ว
นี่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 
แม่งอยู่กันตรงนั้นเลย
จอแม่งลอก
มันมาแล้วมันมาแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมันกระปู
เออ
นี่เล่นยั่วแม่ง
แม่งอยู่ท่ามกลางคนสี่คน
มันมองไม่เห็นจริง
อะ
อ่ะ
<laughs>
ไม่เข้าได้ปะนะ
ไม่ไอจอแตก
อโมกดสู้ชีวิตหมายเลยดูดิพี่อโมกดสู้ชีวิตจัดเลยอะ
มา
ทำไมกูถึงรู้ว่าพวกพี่แอบไหน
ตรงกูอะ
พี่รู้ไหมทำไมผมรู้ว่าพวกพี่แอบไหนกัน
ทำไม
ทำไมอะ
มันซูมหน้าจอไกลๆได้เว้ย
นั่นไงเฮ้ยแล้วไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกอะไอ้ฟุกอะไปไหนอะไอ้ฟุก
ไม่ต้องเหลี่ยมๆไม่ต้อง
ตอนนี้เอาหัวชิดชิดชิดแน่นๆอะ
ไอ้ฟุกไปไหนอะเฮ้ยเร็วเร็วเร็วน้องเร็วไอ้เป็ดเร็วเร็ว
กูไปไหนอะ เป็ดน้อย
กำลังเดินครับอย่ารีบอย่ารีบ
ตอนนี้บาจิก็นะ
จอ
พยายามเข้าให้ได้แล้วกัน
จอมึงจำที่มึงแต่งกูได้ปะ
เออ <laughs>
ดู
จอมึงจำ
ฆาตกร
ดู
ที่มึงแต่งกูได้ปะจอ
อ้าว
ไอ้เล่นลิ้นจัดอะ
อ้าว อ้าวฆาตกรแม่งเป็นซิมแปลว่าแม่งเจอผู้หญิงแล้วแม่งไม่ฆ่า อ้าวแม่งเหมือนพวกกูกันเออ อ๋อนี่ไง
ยังไม่ต้องใช้กาวใช้กาวไม่ work หรอกง้อ
กาวไม่ work นะน้อง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่งอยู่
จุกเปล่าจุกเปล่าจุกเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัน
ไอ้เมื่อกี้แม่งปล่อยแล้วเมื่อกี้ทำไมถ้าปล่อยกาวแม่งคุ้นๆจังวะ
ไอ้ต่ออะไรน้องเราไง
จังว่าไก่จังว่าไก่
ไอ้ไม่ใช่ ไอ้แหมกูก็ไม่คิดนะพอมึงพูดกูคิดเลย มึงลองไปใกล้ๆกาวดิ
เดี๋ยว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 รีบก่อน
โคตรเลย
เขาจะทำปฏิกิริยาไงกับแฟนเขา
มันจะแฟนอีกแน่
มันจะ
<laughs>
อ่าเขาตัว
เอาเขาทำเลย
มัน จะปล่อยน้ำขาวๆตรงที่เราอยู่อะไปปล่อยใส่แฟน
โคตร
โอ้
อันนี้
โห <laughs> มึงพูดซะเห็นภาพเลย
ป้าออกไปออกไปสงสารเขาป้า
ไป เออ
สงสารเขาอะเออ
ออกไปออกไป เฮ้ยแห่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
สงสาร
มาโอเคจบคลิปกันนะทุกคนเดี๋ยวไปอัดอีกแมปหนึ่งกัน
ครับครับครับจบคลิปนะครับ
โอเค
โอ้โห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 
สนใจอุนเตอร์นับอุนเตอร์นับวางสปาร์ตาลงถ้าไม่อยากแดกไปเลยหน้ากู
โอเคจบคลิป